อุ้ยลืมเอาตัวละครนั่นมา
ตัวคนนะผู้ชายอ่ะ
มีโต๊ะอะที่ว่ามันแปลงร่างเป็นอย่างอะ
อ๋อ อุ้ยสระ ผีกระสือ อ๋อหายละหายละหายละ
เป็นตาอาร์ตคลิปนะ
มาจ้อยหมู
เฮ้ยคน
ไหน
มันพี่แต่รูปคุณตีนแล้ววะ มันก็อยู่แบบนี้ พี่แต่มันลุมเพื่อนต้นไม่เต็มเลย ดาวตัวนึงพี่แต่มันชุบกันพี่แต่ ทำคิวเอาคิวให้ด้วยเอาคิวด้วย
อุ้ยมันจะแตกแล้วเมื่อกี้น่ะ พี่เผลอนี่ ไม่ชอบตอนกระสุนมันแม็กเลย สุดาอยู่เพียงเอื้อมมือ เองต้องตายนำกันถ้าเราจะตาย หนี ถ้าจะตายก็ต้องตายด้วยกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรใหม่ได้
จำไปรุ่นแล้ว
สุดาอยู่แรงอะไรนะ
ไม่รู้
เราสุดาต้อง เราสุดาต้องมุดต่อสู่ก็แรงเลย
เอาดิเอาดิ
เอออ๋อนี่เหรอ
เอาดิเอาดิ
พี่กำลังอัดคลิป
แล้วมันบอกกันล่ะ
พี่จะ อัดคลิปดูเลย action เอ้ย reaction
ไม่ไหนไม่ไหนเนี่ย
อุ้ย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  มาดิ
ด้วย
มันชาร์จป่ะสุดาอุ้ย ช้า ช้า อุ้ยตายระเบิด ตายระเบิด พบศัตรูแล้ว
First blood.
โอ้ my god
เดี๋ยวไอ้คนนี้มันคือใคร
ยิง อุ้ยเอาว่ะเก็บสี่เลยเก็บสี่เลย หลังหลัง อุ้ยเอาว่ะตัวดานเหลือตัวเดียว โอ้ โอ้เป็นยังไง ว่าชนะแน่นอน
ยิง เฮ้ยเอาเลย
อุ้ย อุ้ยสังหารซี่สังหารซี่นี่ว่า
ติดใจเลย
เออลืมว่ะไปช่างเถอะ
อุ้ยดูมันได้ขี้เกียจอุ้ย
อุ้ย สบาย
มันหน้าปาก
มันจะขี้เกียจทำไม
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ฉันรวย
ฉันรวยนะ
แต่ตอนนี้ฉันเพิ่มหมดเห็นให้คุณชิมกับตัง0 บาท
ถึงแบบเหมือนกันนะ
รอบนี้เราจะตายก่อนพวก
ใช่เมื่อกี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลย
มันบั๊ก
<laughs> มันเกิดขึ้นไวมาก
ปกติเราจะบินมาแล้ว
แล้วตัวผู้หญิงมาเล่นไม่เก่งตามตัวละครแล้ววะ <laughs> อุ้ยพี่เจอล็อก skill จะเล่นยังไงเนี่ยพี่เล่นไม่ได้ถ้าไม่มี skill แตก รีบสร้างเลยเดี๋ยวแม่งชุบกันก่อน เดี๋ยวตัวเดียวว่ะใส่เลยนะใส่เลย
นี่มันอยู่นี่ ของหัวพี่สอง
ชาร์จชาร์จ เนี่ยในเมื่อเราก็นำได้คือกัน
ไม่ได้คิวก็เขาด้วยว่าที่สุดท้ายเล่นได้คิว5คิวตอนนั้นหนูงงใจอยู่ว่าคิวเพื่อนมันไป
ปลดล็อก buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
แบบมันอาจจะชุบกัน
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
แจกเห็ดนะพี่จ๊ะ ถ้าไม่กินก็เสียดายตังค์นะ
นั่นเลย ใครกินใครกิน
ไม่มีสุดท้ายเนี่ยพี่แจก
อย่าดิความรุนแรงนี่จะจัด
ปืนนี่แรงเลย
ไหนไปไหน
เนี่ย
แรงแรงแรง พี่ก็ชอบเล่น แต่ว่าพี่ไม่เล่น
แล้วอันนี้สีแดงมันพี่เต้
อันไหนแรงๆนะพี่ว่าแรงหมด
พี่เต้อะไรมันไปเลย
จัดนี้เลย
ไม่มีชนะพี่เต้ พี่มันเล่นชนะป่ะ พี่เล่นไหม
พี่ก็ไม่อยากเล่นดอกแต่ว่าพี่เปิดเก็บมา ยิงใครวะ ยิงใครก่อน อยู่ไหนวะ อู้ไม่ก็ใครยิงพี่ เอาเลยสวย เย้3-3-1อีกตาเดียว
ขอบคุณนะเยี่ยมเลย
โดนล็อก skill
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้หายยัง
ยัง
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
เดี๋ยวก็หายแล้วมั้ง
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ต
ไป
ลูกยิงจริงนะ
First blood. Double kill. ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอไอซ์วอล
เจอสองตัวอยู่ไหนวะอุ้ยอยู่ตรงบนอยู่ตรงบน
เยี่ยมเลย
มีระเบิดไหม มีระเบิดที่ใจหาเลยกู
พี่อยู่ตรงบนละ
Triple kill.
อืม ตายเถอะอุ้ย ชนะ เปลี่ยนต่อไหม
ยิงเลย
อ่ะไม่มา โอเค มีคนชื่อหมูเด้งเต็มเลย
แร่งสีน้ำเงินชื่อว่าแร่งอะไรวะ
เอ๊ะ อุ้ย คิดว่าสดาหายว่ะ สักพักสดาก็จะไดมอนด์
ขึ้นแดงไหมตอนนั้นขึ้นแดงดาวเดียวเองเนี่ย ไดมอนด์เราก็แดงไหม
ใช่ แล้วกดจะขึ้นนะคนนั้นนะ
แร่งสีทองคือแร่งโกใช่ไหม
ใช่ นี่
หมูเด้งหมูเด้งมามามาหมูเด้งหมูเด้ง
อ๋อ ดูตูดหมูเด้งหน่อยจ้า
มามามาหมูเด้งหมูเด้ง
เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน
เฮ้ยเขาย่อใส่กัน
เฮ้ยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ยใครวะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ๋ออ๋อคนใน YouTube
ติ๊กหน่อย ติ๊กหน่อยกับโป๊
ว่า FC อย่างนี้ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ตัดลงนะเอาลงอย่างงี้
มันอยู่บนบ้านเหลืองตัวนึง
เดี๋ยวพี่จะลง
ระวังนะระวังนะมันซุ่มอยู่
อยู่ในจออยู่ในจออุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ขอมานี่เลย เหมือนเห็นเจี๊ยด
ยิงไม่ติ๊กเลยเหรอ
เจี๊ยดจะตาย อุ้ยจะตายตายแล้ว
First blood.
ตายแล้ว เอาวะเรานี่เพื่อนเราเก่งนะเนี่ย
Triple kill.
กินอะไรวะนั่นน่ะ ปืนอะไรดีเอง
ปืนนี่แหละ แดงๆอ่ะ ที่ใช่กระสุนลูกซองอ่ะ
อ๋อทอมสัน
เนี่ย
อืม ทอมสัน
มันแรงดีนะแต่ไม่ชอบ
นั่นเด็ พอเองเล่นอันไหนติดเองก็เล่นนั่นน่ะตลอด
แต่ก่อนแต่ก่อนเราชอบเล่น
กัดเลย
AK
มาต้องเอาอย่างมั่ง
เออพี่เต้พี่เต้
<laughs> จะกัด แต่ว่าไม่กัดหรอกมันดมมันดม อุ้ย ใส่เดียวเขาจะมาตาย
ยิงไม่โดน
เมื่อกี้นี่มันเปิด
เพื่อนช่วยกูเพื่อนมาช่วยก่อนเพื่อนเพื่อนช่วยก่อนเพื่อนช่วยก่อนช่วยช่วยช่วยเพื่อนช่วยกู
นี่เหลือตัวเดียว อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ยเอานี่ดอกเดียวดอกเดียว ตาย
ตายจอย
อะไรวะ ใครเลี้ยนเนี่ย เดี๋ยวจะ
ผมเองครับ
สแดบสแดบ
ขอของหน่อย
สแดบ อุ้ย
ไปตรงนั้น
เล่นปืนพกก่อนนะ
สุดาเหมือนพี่ใส่หมวกไหม เหมือนพี่ใส่หมวกไหม
เออ
มันไม่ใช่หมวกมันเป็ด
เอ้า
เป็ด ทุกเข้าใจคิดว่าเปียกหมวกตอนไหน หมด ความหวังน้ำตา
มันอยู่นั่น
อุ้ยมันยิงพี่ก่อนเลยว่ะ เอาให้ได้
กูไม่มีปืนเล่นเฉยๆ
เพื่อนจะยืนเฉยๆเลยเพื่อน เหลือเบอร์สี่
ถ้าเป็นตัวเราวิ่งกลับไปชุบแต่
มันทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นสไนแน่นอน
อืมยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
มึงโดนกู
ยอมไม่ได้
กูว่าจะไม่ซ้ำรถมึงแล้วนะ เดี๋ยวมึงโดนกูกูจะเล่นปืนไหนดีวะ
นั่นเด็ก คิดไม่ออก
ปืนนี้ละกัน
นี่ปืนนี้แล้วกันนะ
ขอของหน่อย
โอเค
ขอระเบิดทำไม เหรียญปืนอะไรดี
โดนแน่
นี่คือหน้าคนทำคางมันนะจ๊ะ
พ่อแหละโทรมาเลย
อืม
โอ้เพื่อนแม่แม่รับไม่ได้เลย
จัดเต็มเลยเพื่อน
โอ้โห
อย่าลืมซ้ำซบมันนะเพลงชนะ อุ้ยทำไมไม่เล่นเก่งวะ เต้ยชัดเลย <laughs> นั่นแหละ พี่ แต่ว่าหลังหลังหลัง
ไม่เป็นไร
มาเราตายด้วยกันยังมีโอกาส
เออมันจะชุบกันต้องวะมันจะชุบกันแต่เพื่อนมันนอน
Double kill.
รอบนี้เนี่ยกูจะซ้ำซบมึง
มา
รอบนี้แหละเอาดีๆนะ
อืม
ซ้ำซบมันได้
ซ้ำซบแน่นอน นี่คือการแก้แค้น
เดี๋ยวมึงโดนกู
พี่เปลี่ยนปืนละ
กูเขาฝันนะมึง
ไม่มันยิงสองนัดก็ตายเลยอ่ะ
แล้ว
ของหน่อย
เออ
มันใช่ skill เลยวะ
มันเล่นตอนไหน
อืมไม่แม่นแท้
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว พี่เปลี่ยนตัวละครดีกว่าไม่ฉมังละ ผู้หญิงอะอ่อนแอ
เออใช่ มันมาแล้ว อย่าเพิ่งบอกมันนะให้มันเข้ามาหาเรา
เจอลุม
เดี๋ยวชุบมึงชุบมึง
จะตายแล้ว เจอลุมตายจ่อย
มันไม่เก่งนะ
เมื่อกี้นี่ชนะหรือแพ้นะ
First blood.
ตาที่แล้วชนะหรือแพ้วะ
เออชนะตอนที่เราชนะ
โอเค เรายังเล่นเอกได้
พูดเพิ่มเลย
เดี๋ยว เปลี่ยนตัวละครแป๊บ
เออเปลี่ยนกัน รอก่อนแป๊บนึง
ได้ได้ นี่เป็นตัวละครแป๊บ เดี๋ยวได้เพื่อนเป็นตัวละครก่อน อ่ะมีอะไรหายไป สังเกตไหมมีอะไรหายไป
พี่แต่
จ้า
พี่แต่มันแต่
จิจ้าทำแบบนี้ทำไม
แล้วตัวเราต้องใส่ skill เลยเพื่อไม่เอา
ไหนลองกดตัวละคร ไหนกดเป็นตัวละคร ไม่ต้อง เฮ้ย โอเคถูกละถูกละ
ไป
ไป โอ้โอ้ไปไหนก็ไปปะ
ไป จบแล้ว
น้องกดผิด มา ของแท้
รู้สึกว่าตัวผู้ชายวิ่งไหวอะ
เนาะ ตัวผู้หญิงรู้สึกแปลกๆอุ้ยอุ้ยสามตัว ทางหลังข้างหน้าเลย ข้างหน้าทางหลังเลย
อืมจริง
First blood.
พี่จะคาน พี่จะคานใกล้สุดาแล้วกันนะ
ขอบคุณนะ
เออ
ใกล้ชิดกระเด็น ซ้ำต้นมันนี่เพื่อนเพื่อนซ้ำ
ใช่เด้อ
เออ
เออ
พบศัตรูแล้ว
เออ ก็เหมือนได้ยิน
เพื่อนยิงมันนี่เพื่อน เพื่อนมันอยู่ข้างหลังมึงไอ้วิน เพื่อนยิง
โอ้โห
Triple kill.
ทำไมเจอทุกคนตึงๆวะ
โอ้ซ้ำ
อุ้ยอุ้ยได้
ได้
ได้ซ้ำซุดทำไมวะ
นี่ก็อาจจะไม่ซ้ำซุปมันได้ เดี๋ยวมึงเจอ
เจอแน่
ปืนนี่แรงแม้แต่น้อย
อืมพี่ก็จะเล่น เฮ้ยพี่ไม่เล่นหรอก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไปแล้วจ้า นี่เดี๋ยวมึง เจอกูแน่
แก
Double kill.
ของอยู่นี่
อุ้ยตายระเบิด
นะ
สวยเพื่อน อุ้ย อาจารย์แอดทั้งสองเลย
Double kill. Triple kill.
เอาวะ ตามซุปมันคือบ้าง
เพื่อนก็ทำตัวเอง
ปืนอะไรดีนะปืนนี้แล้วกัน
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
แต่มันค่ะ
นั่นนั่น
เดียวนะ
อืม มาจะดักตรงนี้แหละ
ไปตรงนั้น
มันเหมือนพ่อพี่
นะ
แต่พ่อพี่
ที่คุยกับแม่พี่อะ ใช่ ไม่รู้สิ เป็นยังไง จะต้องมาคุยกันนะ
เพื่อนลืมเราไปเพื่อนคนนี้
ไปเลย
First blood. Double kill.
เรียกคือ
โอ้ คือรักคุณว่าไอ้เหี้ย นี่มันเหลือตัวเดียวใครเหลือพี่แต่นั่น
อืม
เจมาชุบเด้อ
กำลังไปกำลังไป
ขอบคุณนะ
ธนาคารมาธนาคารมา จะรอชุบพี่นะ ยังไงก็ได้สกัดตัวยั่วมัน นี่มันกระโดดลงมาแล้ว
Double kill.
ทำส้มมัน อุ้ยนี่ส้มเปื้อน
เอาหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึงที่พี่ยิงอะส้มเปื้อน
ใครจะเล่นเป็นไร
ไม่อะเดี๋ยวไม่สนับ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะไป ที่พี่จะปาระเบิดก่อน
ที่จริงๆแน่นอน
ไปตรงนั้น
First blood.
หึมันอยู่ไหน
Double kill.
อุ้ยมันอยู่นู่น นัดเดียวจอดเลย
Double kill.
อู้ไม่เล่นสไนด์ นั่นแหละ กำลังเลย
ขอของหน่อย
เล่น
ขอบคุณนะ
เล่นของแพงเล่นของแพง กำลัง เปลี่ยนท่านั่งก่อน แล้วนี่เพื่อนป่าหรือมันป่าวะ
First blood.
คิดจะแลก <laughs> วะชนะ
เหยียบหนาแม่งเลย เหยียบต้องแม่งเหยียบหนาแม่ง
<laughs> แค้น แค้นจัด
เหี้ย
<laughs>
เขียนเลย
เลยบทไหนต่อไหม อัดได้แล้วนะ
เล่นหนึ่งอ่ะยังไงก็เล่นซ่อนหา
ไปก็หา